ค่ำวันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลร,รัตนจักญ,ญาสิริวัฒนาพนาวดีสเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยถนนวิภาวดีรังสิตเขตดินแดงกรุงเทพมหานครส่งร่วมบันทึกเทพร,รายการทูบีนัมเบอร์วันวารตี้ช่วงท็อกตูเดอะพรินเซสทรงตอบจดหมายสมาชิกทูบีนัมเบอร์วันที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมมีนายธกรพรหมสถิตคุณนายนาภาัสเรืองชัยศิวเวสและนางสาวแคริสเจนส์มิธเป็นผู้ดํา รราายกาสำหรับรายการน b Number no. One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณาสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ 2B Number no. One กับสมาชิก นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดโดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT 2HD ทุกวันเสาร์เวลา20.30นาฬิกา30นาทีถึง21.30นาฬิกา30นาที